ไม่ว่าใครก็อยากทำงานกับบริษัทที่มั่นคง แต่เราจะรู้ได้ยังไงว่าบริษัทไหนจะอยู่ยั้งยืนยง ไปอีกสัก ห้าร้อย หรือพันปี อันนี้ไม่ได้เวอร์ หากเรามองย้อนกลับไปในอดีตจะพบว่ามีบริษัทมากมายที่อยู่มานานกว่าพันปีจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นนิชิยามะออนเซ็นเคอุนคัง โรงแรมน้ำพุร้อนของญี่ปุ่นที่เก่าแก่ที่สุดในโลก หรือ Stiftskeller Saint Peter ร้านอาหารที่เก่าแก่ที่สุดในโลกจากประเทศออสเตรีย บริษัทเหล่านี้อยู่มาได้นานขนาดนี้ เพราะว่าพวกเขาสร้าง profit ได้อย่างต่อเนื่อง แต่ในเวลาต่อมาเราก็เริ่มเรียนรู้กันว่า การที่จะบอกได้ว่าบริษัทไหนน่าทำงานด้วยหรือไม่ จะดูแค่ profit อย่างเดียวนั้นไม่พออีกต่อไป แต่วิธีที่องค์กรปฏิบัติกับพนักงานก็สำคัญไม่แพ้กัน สวัสดิการโอเคไหม สภาพแวดล้อมการทำงานเหมาะสมหรือไม่ มีการฝึกอบรมให้เขาเก่งขึ้นไหม ดูแลให้ก้าวหน้ามี career path ที่ดีไหม ในเวลาวิกฤตดูแลพนักงานอย่างไร จนมาถึงประเด็นและเทรนด์ใหม่ล่าสุดนั่นก็คือเรื่องของความยั่งยืนที่องค์กรทั้งหลายทั่วโลกพากันตื่นตัว จะเห็นได้ว่าโลกยุคนี้แค่ตัวเลข bottom line หรือ profit อย่างเดียวนั้น มันไม่พอซะแล้ว แต่ยังต้องมี people และ planet ให้ครบทั้ง สาม พี ที่รวมเรียกกันว่า Triple Bottom Line
Triple Bottom Line นะคะ มันเป็น framework ทางด้านความยั่งยืนอย่างหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เราได้ตระหนักถึงการดำเนินธุรกิจอย่างสมดุลทั้ง สาม ด้านนะคะ ซึ่ง Triple Bottom Line เนี่ยก็จะประกอบไปด้วย สาม ด้าน E S แล้วก็ G อ่า Environmental Social หรือ Governance นะคะ ซึ่งแนวคิดของ Triple Bottom Line เนี่ยหมายถึงว่ากำไร กำไรสุดท้ายของธุรกิจหรือขาดทุน ทางผู้ที่คิดเนี่ยค่ะ คุณจอห์นเอลคิงตันเนี่ยเขาก็มองว่าการที่ธุรกิจมองเฉพาะกำไรขาดทุนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำมันอาจจะไม่เพียงพอ การดำเนินธุรกิจเนี่ยมันสร้างผลกระทบทั้งเชิงบวกเชิงลบต่อด้านสังคมและสิ่งแวดล้อม เราควรจะมองดูถึง performance ทางด้านสังคมและสิ่งแวดล้อมไปด้วย นอกเหนือจากการเงินหรือกำไรขาดทุนแต่เพียงอย่างเดียวมันเป็นนามธรรมนิดหนึ่งนะคะ มันเป็นเรื่องของ status ในอนาคตว่าเราจะส่งมอบโลกที่ดีหรือสังคมที่ดีไปให้กับคนในอนาคตได้อย่างไร ถ้าเขามีการกำกับดูแลกิจการที่ดี มีผลประกอบการที่ดี สิ่งที่เราได้ในฐานะพนักงานก็คือ เราก็จะได้ผลตอบแทนที่มั่นคง รายได้ที่มั่นคง อาจจะมีโบนัส มีสวัสดิการที่ดี เป็นไปตามสิทธิมนุษยชน หรือเป็นไปตามกฎหมายแรงงานต่างๆ หรืออาจจะดีกว่าก็ได้ ในบางที่ที่ให้ความสำคัญกับเรื่องคนมากๆ ถ้าองค์กรไหนมีความยั่งยืนหรือดำเนินการในด้าน อี เอส จี ได้ดีแล้วเนี่ย มันก็ส่งผลให้พนักงานที่ทำงานอยู่ในบริษัทเนี่ยเติบโตไปได้อย่างยั่งยืนเช่นเดียวกัน เติบโตไปพร้อมกับบริษัท มีความมั่นคงในอาชีพการงาน แล้วก็มีความสุขในการทำงานมากขึ้น ก็อย่างแรกนะคะที่เราสามารถดูได้เนี่ยบริษัทต่างๆเนี่ยส่วนมากถ้าเป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์นะคะเขาจะเปิดเผยผลประกอบการทางด้านสังคมและสิ่งแวดล้อมเนี่ยในรายงานความยั่งยืนหรือใน ห้าสิบหกขีดหนึ่ง วัน Report อันที่สองคือเราอาจจะไปดูจาก Rater นะคะหรือ Ranker ต่างๆ คือหลังจากที่เราเปิดเผยข้อมูลความยั่งยืนต่างๆแล้วค่ะในด้าน อี เอส จี นะคะมันก็จะมีการประเมินความยั่งยืนนะคะ อย่างเช่นของ ที เอช เอส ไอ ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย หรือว่า ดี เจ เอส ไอ ต่างๆ ถ้าเป็นในในด้านของตลาดทุนเนี่ย มันก็จะมีของหลายๆอัน อย่างเช่น เอส แอนด์ พี Global ในเรื่องของ เอ็ม เอส ซี ไอ ในเรื่องของ EcoVadis หรือว่าถ้าเป็นแบรนด์อุปโภคบริโภคทั่วไป เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ เสื้อผ้าต่างๆ แบรนด์ต่างๆ เนี่ย มันก็จะมีเว็บไซต์ มีแอปพลิเคชัน ให้น้องๆ เนี่ยเข้าไปดูได้ มันก็จะมีเรตติ้งว่าบริษัทนี้แบรนด์นี้ทำได้ดีขนาดไหนในเรื่องของ อี เอส จี นะคะ ดูแล้วมีความยั่งยืนสร้างความยั่งยืนต่อโลก รวมถึงสร้างความยั่งยืนต่อธุรกิจของตัวเองเนี่ยมากน้อยแค่ไหน อันนี้ก็เป็นอันที่สองที่เราสามารถเข้าไปดูได้ถ้าเราสนใจในรายงานความยั่งยืนของเขานะคะ อีกอันนึงที่น่าสนใจก็คือในแพคเกจจิ้ง ในแพคเกจจิ้งของผลิตภัณฑ์ต่างๆที่น้องๆสนใจอยากจะไปทำงานกับเขานั่นแหละ ไอ้ตรงแพคเกจจิ้งเนี่ยมันมีสัญลักษณ์รับรองมาตรฐานอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับความยั่งยืน อย่างเช่น เอฟ เอส ซี อย่างเช่น เอ่อ Forest Stewardship Council นะคะ ก็จะรับรองว่าผลิตภัณฑ์นี้ไม่ได้ทำมาจากการบุกรุกตัดไม้ทำลายป่า หรือใช้ไม้มาจากป่าที่มันเป็นป่าปลูก ไม่ได้ไปรุกล้ำละเมิดสิทธิมนุษยชนของชุมชนที่อยู่ในบริเวณนั้น บางอันก็จะมี อาร์ เอส พี โอ นะคะ เป็น Round Table on Sustainable Palm Oil นะคะ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของน้ำมันปาล์ม ซึ่งอยู่ในผลิตภัณฑ์หลายๆอย่างที่เราใช้กันอยู่ อันนี้ก็จะเป็นมาตรฐานที่รับรองว่าในการดำเนินธุรกิจของเขา เขาได้ดำเนินการจริง เขามีความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมจริงๆ จนได้รับการรับรอง มันก็จะมีหลากหลายมาตรฐานเยอะแยะมากมาย แม้กระทั่งเครื่องประดับนะคะ เครื่องประดับเพชรพลอยต่างๆเนี่ยก็มีมาตรฐานที่รับรองว่าไม่ได้ขุดมาจากเหมืองที่ใช้แรงงานทาสหรือไปละเมิดสิทธิมนุษยชน หรือว่ามีการรุกล้ำป่าไม้อะไรต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นอันหนึ่งที่เราสามารถดูได้ว่าธุรกิจที่เราสนใจเนี่ยเขามีความรับผิดชอบมากน้อยแค่ไหนค่ะ
Okay, now that we know it's important, like really important, how do we find out how sustainable a company is? องค์กรใหญ่ ๆ ที่มีนโยบายด้านความยั่งยืน มักจะมีสิ่งที่เรียกว่า Sustainability Report เพื่อรายงานสิ่งที่ได้ทำไปในแต่ละปี รวมไปถึงเป้าหมายในระยะยาวด้านความยั่งยืน Report เหล่านี้เองจะเป็นเหมือนลายแทงชั้นดี ที่ช่วยให้เราตรวจเช็คได้ Let's take a look at some of the reports from international companies and learn a few good words. เริ่มกันที่ Microsoft หนึ่งในบริษัทซอฟต์แวร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ดูตรงนี้เลยครับ By twenty thirty, we will be carbon negative, and by twenty fifty, we will remove our historical emissions since we were founded in nineteen seventy-five. Carbon negative หรือคาร์บอนติดลบ ก็คือการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์หรือก๊าซเรือนกระจกอื่น ๆ สู่ธรรมชาติให้น้อยกว่าศูนย์ ซึ่งก็คือต้องลดคาร์บอนให้ได้มากกว่าที่ปล่อยออกไป ด้วยวิธีการต่างๆ เช่น carbon sequestration หรือก็คือการกักเก็บคาร์บอนไว้ในสิ่งแวดล้อม อย่างมหาสมุทร ป่า หรือพื้นดิน Microsoft is committed to be water positive company by twenty thirty. Water positive หรือน้ำสุทธิเป็นบวก ก็คือการใช้น้ำสะอาดอย่างคุ้มค่า และคืนน้ำสะอาดกลับสู่สิ่งแวดล้อมให้มากกว่าที่ใช้ไป We will reduce the water intensity of our direct operations and replenish in water stress regions where we work. Water intensity คืออัตราการใช้น้ำในพื้นที่หนึ่งๆ Replenish แปลว่า เติมเต็มให้กลับมาสมบูรณ์อีกครั้ง ส่วน water stress region ก็คือพื้นที่หรือประเทศที่ความต้องการใช้น้ำสะอาด มีมากกว่าปริมาณน้ำที่มีอยู่ในธรรมชาตินั่นเอง ไปดู report ของเจ้าใหญ่ในวงการกาแฟโลกกันบ้าง ด้วยความที่อุตสาหกรรมการปลูกกาแฟ เป็นหนึ่งในสาเหตุสำคัญของภาวะโลกรวน ทั้งการตัดไม้ทำลายป่า และทำลายคุณภาพดิน Starbucks จึงต้องเอาจริงในส่วนของ P Planet ด้วยมาตรการเข้มข้น และเป้าหมายที่ชัดเจนเป็นรูปธรรม Invest in regenerative agriculture, reforestation, forest conservation, and water replenishment in our supply chain. Regenerative คือเกิดใหม่ เติบโตขึ้นใหม่อีกครั้ง ส่วน agriculture คือเกษตรกรรม รวมกันก็แปลว่า ระบบเกษตรกรรมฟื้นฟู หรือก็คือระบบการทำเกษตรกรรมที่เน้นการฟื้นฟูสภาพดิน เพิ่มความหลากหลายของแร่ธาตุและสิ่งมีชีวิตในพื้นดินนั่นเอง More than nine point five million climate tolerant coffee trees distributed globally through Starbucks one hundred million tree commitment. Climate tolerant tree ก็คือต้นไม้ที่สามารถทนต่อสภาพอากาศที่โหดร้ายรุนแรงได้ Starbucks has distributed nearly seventy million trees that are resistant to rust, a disease linked to climate change. Rust disease หรือโรคราสนิม ก็คือโรคที่เกิดจากเชื้อรา มักแสดงอาการตามใบและลำต้นของต้นไม้ มีส่วนทำลายต้นไม้มากมาย เพราะแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว ทั้งยังมีส่วนเกี่ยวข้องกับภาวะโลกรวนอีกด้วย Believe it or not, sustainability is no longer just a nice to have, and now it has become a must have. And it's not mandatory just for companies, but for each and every one of us as well. เราเองก็เป็นส่วนหนึ่งของปัญหา และมีอำนาจมากพอจะสร้างการเปลี่ยนแปลงได้เช่นกัน Don't forget to ask yourself, have you done anything to create profit for yourself? Is there anything you can do for people around you? And do you plan to do anything to help protect our planet?